อืม
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาจับปลากันนะครับ
ออกก็ เนาะ
นี่ครับยูทูบเบอร์ไก่นะครับเดี๋ยวจับปลากัน ไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังหาไป ไปหาคนที่หาปลาอยู่นะครับ หมุนไปครับ
แหวนหน้า
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ปลาปุงเลยดิ ปลาปุงเหรอ
โอ้ยเข้าไปไม่ได้เข้าไปยากว่ะ
ว่าหนักตัวเลย
อะไรครับได้ไหมครับ
โอ้นี่นี่ปลาอะไรนี่ ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปไหน
โอ้ยปลาปุงเฮ้ย
วันนี้จับปลากันนะครับนี่
เนี่ยตายแน่ อยู่กลางแหน
อ่างเก็บน้ำดอยแหลมครับ
ปล่อยไว้เลย
นี่ครับตอนนี้กำลังจับได้หนึ่งตัวครับ
โอ้ยนี่ก็ตัวเล็กเจ้าปลาอะไร
นี่ครับ โอ้ปลานิลตัวใหญ่มากครับน่าจะประมาณห้านิ้วนะครับ
โอ้ปลาขาวอีกเลยเฮ้ย
ได้แล้วครับพี่ได้แล้วครับ ลงครับลงครับ กำลังมุดอยู่ครับมุดหาปลาอยู่ครับ การหาปลาแบบ วิถีชาวบ้านนะครับง่ายๆนะครับจับปลากินกันเอง นี่ครับกำลังหาอยู่ครับ
อย่าไม่อย่าอยู่นี่แม่
โอ้ยนี่ได้หนึ่งตัวครับนี่คืออะไรปลาเลยครับ
ปะพวงปะพวง
โอ้นี่ปลาพวงครับ
โอ้นี่ก็ใช่นี่ ตัวใหญ่อยู่นี่
อันนี้ครับได้สองตัวแล้วทีนี้ได้สองตัวแล้วครับ นี่ครับพี่หาอยู่ครับพี่ได้ไหมครับพี่
เอาละอันเตอ
เด็กปล่อยออกไปเลย
นี่ครับโอ้ได้ตัวใหญ่ด้วยเอาปล่อยไว้เหรอ
จะตายไง
นี่ครับได้ครับ
โดน มันอยู่ตามหินเนี่ย
กำลังมุกหาปลาอยู่นะครับ
มันอยู่หินหินหินก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆครับจะได้เห็นดี
ก้อนอยู่นี่ก้อนหนึ่ง
อืม
นี่นะไปนะปลาตัวนี้
เอาเอา
นี่นะเห็นไหม ปลาอะไรไม่รู้ปลา
นี่ครับจัดอยู่ เดี๋ยวติดตามดูดีๆนะครับจะได้ตัวใหญ่ไหม
มันดิ้นอยู่นะ
อืม ไหน
นี่ครับ
ยังที่โซนไปเลย
กำลังดังหาปลาอยู่
โอ้ยปลาปูอีกเหมือนเดิมเลยนี่ แต่ปลาปูนี่ฮะอยู่นี่ปลาปูหลายตัวไว้ มีแต่ปลาปู
เขาเรียกว่าเจอปลาปูงตัวใหญ่ซะด้วย
เนี่ย
น่าจะประมาณสิบนิ้วนะครับที่จะได้ นี่ครับ
มีแต่ปลาปูนั่นแหละ
กำลังหาอยู่ครับนี่
วิ่งไปวิ่งมาอยู่น่ะ ปลานิลไม่เห็นแล้ว
นี่ครับ อุ้ยนักลึกมากนะครับตรงนี้
ยกยกยกเลย
เอา
ยกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวยกก่อน
โอ้ยปลานิลปักเอามือไปเลย
ขึ้นแล้วครับเอาขึ้นใหม่นะครับจะลองอีกรอบหนึ่งนะครับนี่
ไม่เคยบอกไม่เคยบอก
นี่ไง
ปล่อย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 
เอาได้ตัวใหญ่ไหมเฮ้
ปล่อยกันปล่อยกัน
ปล่อยไปละ
ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้
โอ้ย นี่ครับ กำลังแห กำลังแหปลานะครับ หนังลูกเบาเนี่ย นี่ครับโอ้ย
โอ้ปลาพงเดี๋ยว ปลาพง
โอ้ยได้ปลาปูตัวใหญ่ด้วย
โอ้
โอ้
โอ้ยหลุดไปแล้วครับ
เอาเอาละฟังเขานี่ด้วยเขาคุณตื่นนั่นด้วยเนาะ